บอกให้ฟ้าดินเป็นพยานใจจะสู้จนสุดหนทางใจนั้นไหนจะขัดจะขวางจะฝ่าจะฟาดฟันให้รู้ไป
ไอ้ยืนแบบเนี้ยมันน่ากระทืบจริงๆเว้ย เดี๋ยวพวกเองว่าไง
เดี๋ยวเถอะมึง
อ๋อ เฮ้ยจ้าหมวย
ใครหมวย
ขอนมสดสักแก้วหนึ่งนะ ได้ข่าวว่าอร่อยที่เมืองพลเนี่ย ฉันละติดใจนะอยู่โคราชแล้ว แต่เอาถ้วยใหญ่ๆ แล้วก็เย็นเจี๊ยบๆนะพ่อนะ
ไอ้เวน ไอ้ลูกหมายังไม่อดนม อยากกินนมมึงพ้นนักหรือไงวะ ทุย อยากโดนกระทืบนักหรือไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าจะมีเรื่องกันไปมีเรื่องข้างนอกโน่นเดี๋ยวมีเรื่องในนี้
อ๋อ ฮะ ใช้หมดนี่นะ ถือว่าเป็นค่านมแล้วก็ค่าเสียหายทั้งหมด อ๋อ แล้วถ้าไอ้สามตัวนี้มันฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่ ฝากบอกมันด้วยนะว่า ฉันไม่ชอบให้ใครจ้องหน้า ถ้าจ้องเมื่อไหร่ แหลก
จ้ะ พ่อ ใครน่ะ
บรูซลีมั้ง ก็เจออยู่พร้อมๆกันเนี่ยจะไปรู้ไหมว่าเป็นใครแล้วโว้
แต่แม่ว่า มันน่าจะอยู่ได้ไม่นานนะไอ้บรูซลี